อุ้ยเมียดับเองเล่นไปไม่อยากให้ถึงมือพี่เลยร้องหมดบอกเลย
ให้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครและเอ็งจะหนาว
เนี่ยอยู่ริมน้ำเจ็บละโดนไปนัดหนึ่ง
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสัก
เอาตายเลย
โอ้โห
ดอกแล้วกัน
อีเหี้ยตึงกว่าครับ
อัลฟานิกจากวัดกับ G9 แล้วเซตระเบิดรอ
โอ้ปาระเบิดรอเลยว่ะ
1-2แมทธิว
เรียกว่า200
G9 ทางด้านขวาปาดสองเพื่อหวังผลล็อบบี้แล้วกบจับมาแล้วจาก
เฮ้ย
G9 เอาสิวะ
แชมป์โลกครับ RRqathena จากประเทศไทยครับ
ใช่แต่มีน้องอีกคนหนึ่งอีกอาวุธลับอาวุธลับคนเนี้ย
โอ้ เอาไร
ตึง
รัดคนแล้วคนอื่นไปไหน
ไม่เหลือใครแล้ว
อ๋อเหลือพี่คนเดียว
อืม
มีตี้หนึ่งมีตี้หนึ่งซ้ายมือเรา เฮ้ยเดี๋ยวพี่วิ่งเข้ากลางให้มันลงหัวใจหมดเลย
Okay.
อุ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยพี่มันยัดผมเฮ้ยมันตึง อยู่ฝั่งบ้านนั้นอ่ะ แป๊บนึงนะพี่ผมไม่มีปืนพี่โก้มาผมได้ UMP ละ นักหนึ่งพี่
ให้มันฉุบเพื่อนนะ
โอ้โห
มันเหลือตัวเดียวละ
สวยพี่อยู่ตรงนี้อีกตัวตรงนี้อีกตัวตัวเดียว ระวังมันนะพี่มันเดินหาพี่นะ ตัวนี้ตึงเลยอะ เติร์ดอยู่ เดินไปอีกฝั่งละพี่เล่นเลย
ไม่มีเกาะดิประเด็นไม่มีเกาะไม่มีหมวก เหี้ยกับตาย
มาดี
เลือดเหลือหน่อยหนึ่งเหี้ยพี่ไม่มีเกาะไม่มีหมวก
คนนี้ตึงนะ
เกือบตาย
อืม
วิ
นี้บอทตั้งนานละยิงนานละ
ยิงไอ้เหี้ยมันเหมือนไม่ใช่บอทเลยว่ะเก่ง
ไม่กล้าไปยิงหรอก
มันยิงแบบมันล่อมากเลยเก่งมันไม่ใช่บอท
พี่มีเซนส์พี่มีเซนส์เลยใช่ไหม
เออมันไม่ใช่บอทเว้ยกูไป <laughs> กูไปก่อนมันยิงแบบไม่มีมุ่งจุดมุ่งหมายอ่ะมุ่งหมายมันคือมันล่อเราอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยนั่นไงมันอยู่หกหลังมันวิ่งอยู่สัตว์ทำทรงบอทเจอละเก่ง ไอ้เหี้ยบอท
บอทเหรอพี่
ไป
มินิกระสุนเขียว
แป๊บนึงเหมือนได้ยินเสียงบอทตัวหนึ่ง สั่นนึกว่าคน
นี่ผมทิ้งของแต่ง M4 ให้ตรงเดียวนะมาเพิ่งมาเจอมินิอะไรเนี้ย
ของฟูของแจกก็ว่าไปพี่นุ้ยโอ้โหบูลลี่เกิน
พี่รถซ้ายพี่โก้
เออ
มันจอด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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเล่นกับมันเสียเปรียบเสียเปรียบถอยมาก่อน
สามชั้น พี่ขับทิมมาละผมล็อกให้น็อกแน่นอน
บ้านเหรอ โอเค
ใช่
เดี๋ยวขับล่อให้เดี๋ยวขับล่อให้
มันน่าจะไม่รู้ผม
เออเดี๋ยวพี่ขับล่อไปทางไหนดีวะ
นั่น
แน่แน่ยิงล่อ
ผมเห็นตัวเดียวอ่ะผมเห็นตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอวะ
ใช่แต่มาดาเซีย โอเค
นั่นแน่ทำเป็นกระโดดเดี๋ยวเปิดไมค์ออก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคนไทยปะครับ ไม่สอง
ไม่รู้
เฮ้ยมีคนอยู่บนตึก
ถ้าไม่ใช่รถจอดเราเห็นเป็น
สามตัว
flare โอ้โหพี่
ไอ้เหี้ยล็อกเลยโอ้โหไอ้เก่งปืนมันน่ากลัวจัด
พี่
อย่านะสัตว์ ตัวเดียว เก่งปั๊มยาไป
อุ้ยเพื่อนมายิงหลังผม
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
งานเข้า โดดเข้ามาแล้ว มาดี
เหี้ย
บอทอันนี้บอทมาช่วย
ไม่ใช่บอท
พี่สโมกก่อนดีกว่าผมว่า
มาเน็ตล่อมันก่อน
ปิดประตูสโมก
ไม่ต้องสโมกไอ้พวกนี้มันไม่ลงหรอกเน็ตไปแล้ว
ไม่จะโดดทางนี้ พี่แต่ว่าผมรู้แล้วผมโดนแน่
รอก่อนใจเย็นมันถือ <laughs> ปืนเหี้ยนะ
แม่งฉลาดอีก
ดักไอ้นี่มาเหรอ ถือปืนไหมนะ อยู่ไอ้เก่งไอ้เหี้ยใครบอกไม่อยู่มันอยู่ตัวดึง
น็อกหนึ่งพี่
ไหว
พี่ลงชั้นสอง สวยพี่เหลือสองคน ไปเล่นได้พี่ผมรอดละมันต้องไปชุบเพื่อนมาชุบตัวชั้นสองแสดงว่าตัวนี้ตัวแบกมันพี่เอาได้นะเอาปะผมไม่ปั๊มเลือดมา
เออ เอา เฮียตึงกว่าครับตึงกว่าครับ แม่มีคุณแปดว่ะอุ้ยมีอันดับเองเล่นไปไม่อยากให้ถึงมือพี่เลยร้องหมดบอกเลย มา ตึกเฮียนี่ทำเสียวหลายรอบอยู่นะ
เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะสกา
ขาดอะไรวะ
เฮ้ยพี่
ขาด กี่ตัว
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เอาชัวร์แล้วกัน งองมันนิ่งนะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ชั้นสองชั้นสาม ชั้นฟ้า ไปไหนจ๊ะ
หนีพี่โดดลง น็อกวะไม่น็อก
ไม่น็อกไม่น็อก เฮ้ยเฮียตามไปซ้ำก่อนเก่ง สวย
น็อก
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
มาแล้ว90 เมตร
ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ สระน้ำใช่ปะ
ไม่รู้มันไปไหนละ
มันโดดลงไปทางไหน
อ๋อตาย
นี่ไง
มันคนละตี้กันเหรอวะ
ตัวข้างบนตี้เดียวกันผมว่ามันน่าจะตัวสุดท้ายตัวข้างบนพี่ซ้ำไปยังอ่ะ
ไม่ได้สามมันหลายตาย อ๋อเออว่ะลืมปิดไมค์ออเฮ้ยเอ้ยแล้วพูดขิงเขาไปด้วยประเด็นอะแม่ลืมปิดไมค์ออ
แต่ห้องต่างประเทศพี่
<laughs> ใช่เหรอไม่ใช่คนไทยเหรอ
อืม
งั้นถือว่ารอดไป
ใช่ไม่ค่อยเจอคนไทยเลยเฮ้ยพี่มีคนยิง
เออ อยู่ไหนวะฝั่งตรงข้ามเหรอ
ใช่ฝั่งนี้พี่อ๋อใช่สามชั้น
เฮีย ไม่ทะเลมี
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว <laughs> เด็กๆไปน้อง
เนี่ยอยู่ริมน้ำเจ็บละโดนไปนัดหนึ่ง ตายล้มล้มล้ม
โอ้แม่สัตว์
เสียงเงียบไปแล้วพี่
หนีเหรอหนีหมดเลยเหรอวะ
มันจะต้องเอารถออกผมต้องได้ยินเสียงนะ โอ้โหรถจอดอะไรเนี่ย
โอ้โหถอยเลยกู
ถือว่าว่ายน้ำไปฝั่งนู้น
<laughs> ไม่ปลอดภัย
<laughs> ไปแล้วผมถอยก็ได้พี่
ไป จะเซฟรถให้
มันเงียบเกินน่ากลัว
มันน่าจะถอยวะเก่ง เนี่ยแล้ววงเราด้วยไง
นี่ไงมาแล้วพี่มาแล้ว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  พี่เห็นไหมจอดฝั่งตรงข้าม
เอาให้แล้วให้แล้ว
ล็อกดิผมจัดให้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขับรถไปให้ล็อกไว้ กี่ตัวกี่ตัว
อยู่พี่ผมโดดน้ำมาแล้วสองตัวที่เห็นอะ
ขับรอให้
น่าจะถึงพอดี
Oh shit.
เฮียมัน ยิงไม่โดนเลยอยู่หลังสโมกกันแหละ ไป เฮียอย่ายิงรถกูมันจะตายแล้วเก่ง สวย เอาสามเลยเหรอ
อืมนึกว่าสอง
เกือบไปแล้ว
ปืนโคตรโปร
<laughs> ยิงมันไม่โดน
มันมองเราด้วยเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อุ้ยเฮียบนเขา
เข้าไหนพี่
เขาหลังเราเนี่ย
ได้ผมชิดขวาให้ ได้ยินเสียงแล้ว
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ย
เอาตาย
นี่ไง
ขออีก
เลย
โอ้โห
สักดอกแล้วกัน
กูข้ามครับ แต่โบสถ์เหมือนจะมีนะเก่งระวังนะ
โอเคพี่ผมว่ายน้ำไปนะ
มึงจะว่ายทำไมวะไม่ขับรถข้ามวะ ฮัลโหล
มันถึงอะโขดหินเลยนี่ไงพี่
จะตายเอานะบอกก่อน
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้วรอดแน่เหลี่ยมเนี้ยผมข้ามบ่อย โอ้โห บ่อยก็แย่แล้วบนนี้มีด้วย
ก็บอกอยู่
มักส้ม
เองว่ายมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมหันสวนเลย
เอา ตัวไหนมา หรือเอดับมั้งตัวนี้ไม่ชัวร์ไม่เอดับก็ M24 อ่ะ แฮ่เอดับให้กูได้เฉิดฉายไงเพื่อน บทน็อกเก่ง ด้วยไปด้วย
ไม่ เอารถไปพี่ไปเราไปทิ่มสูงสูงเลยทีเดียวดีไหมตายแล้วพี่ไปซ้ำบท
นี่ตรงนี้บทนี้ มีตัวชุบอยู่มีตัวชุบอยู่
โอเคโอเคพี่เล่นกับมัน ลงเลยพี่
ตายเลยตายเลย เฮียตึงเกินเอ้ยมันเหลือตัวเดียวเก่งเอาดิไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อืม
เฮียน้ำมันหมด ที่เน็ตไปขวานะอันนี้เน็ตซ้าย หนีไปด้านหลัง ซ้ายตัวหนึ่ง
ผมเอาตัว พี่ไอตัวนั้นเหลือเม็ดเดียวน่าจะนั่นแหละได้เลยพี่
เข้ามาเข้ามา ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องช่วยผมเปลี่ยนแม็ก เล่นนะพี่ไม่ต้องช่วยผม
เออไม่ช่วยหรอก
แม่งเอ้ยเล่นนะพี่ไม่ต้องช่วยผม
เออไม่ช่วยหรอก
ไม่ทำไมผมยิงมันไม่น็อกอะผมเลยปล่อยอะพี่ตัวขวาผมยิงมันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุตส่าห์จะรีบไม่พี่จะรีบเล่นให้เองรอดไปติแก
อ๋อผมไม่เป็นไรพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ไม่ผมยิงไปโคตรเจ็บทำไมมันไม่น็อกวะตัวขวาจริงๆควรจบเกมแล้วผมยิงแล้วผมปล่อยผมคิดว่ามันตาย
เอ้า ทำไมมันไม่ตายวะ พี่ยิงมันโดนอ๋อมันปั๊มยามาแล้วเว้ยก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตาย
เออ โอ้กำลังมัน
เหี้ยเอ้ยหมดหล่อเลยกู
เจ้า
แล้วปืนอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้โหเหี้ยใช้ <laughs> ปืนยิงเข้าหัวกูนี่แหละ